ลั่งโคกเต็มไปแล้วครับมาตั้งแต่7-8 โมงเช้า
โอ้
ดอกไป
แอมแปะ
อุ้ย มันพี่น้องกดไอ้ตอบเขาทำนะครับด้วยคอมเมนต์นะครับถามมายุทธไทยกับยุอุดรธานีครับวันคอมเมนต์นี่ขึ้นมาเป็น
เดี๋ยวรอบนี้ซูมมึงใกล้ๆ
นี่ครับคนว่าตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองครับนี่คุณโชค
ย่ายอันยางดำเจ้าเบิร์ดระบอกมามัดได้เป็นหยัง
ทวีทรัพย์นะครับคนคอมเมนต์ไปนะครับปลาขาวสวยครับแม่นครับผม
มีอย่างบ่อย่างเหมือนไปเราแต่อย่าง
นะครับ ครับผม โอ้นายพลคนบ้านนอกครับผม
เนี่ย
มองยกหลายว่ามองยกนี่มีอยู่แต่ว่ากะ พี่น้องเลย มองยกนี่
มันสองข้างเลยพี่น้อง
มีเดียวนี้ครับแต่ว่ามันก็ติดอยู่บ่เท่านั้นนะครับเพราะว่าเพิ่นเอาไว้เป็นครับกับพ่อยกนะครับ
เออเอาขึ้นเอาเจ้ามายกก็ได้ยาย
สะดุ้งนั้นก็บ่ถือ สะดุ้งนั้นก็บ่ถือ
เจ้าวางของเจ้าต่างนี่ดิ
ครับผม นะครับ บ่ถือนะครับผมก็บ่แนะนำให้มาเด้ครับบ่ถือเนาะย่านเสียค่าน้ำมันมากนะพี่น้องนะครับมันบ่ถือที่ดีครับพี่น้องเนี่ย
เออมาไหม
ผมบ่ได้บอกแต่ความจริงครับว่าจริงครับนะครับ
เอารถ
เอานี่เราเขียนแดง
มันหักแล้วมันหักแล้ว
นี่นะครับความถูกต้องนะครับผมนะครับเอา
มันหักแล้ว
มารุ่นกันไปนะครับนี่
ตอนขึ้นเลยพี่น้อง
ถือเสื้อซองสะดุ้งนี่พี่น้อง นี่ พี่น้องนี่พี่น้องพี่น้อง
พอท้ายแต่บัดขึ้น
มึงเคยเห็นว่า
ถ้ายกผู้เดียวก็บ่ถือเด้อพี่น้องต้องยกพร้อมกัน
แต่ว่ากูก็สีปากเพราะที่จะสะดุ้ง
มันบ่ได้
มันขาดไหม
ขอบคุณครับท่าน
มีขั้น
ยอ
โตไปนะครับ
อีกบ่มีขั้นอีกบ่
ยอมัน
เอาฝากอะไรก็ฝากเชียร์ครับเขาคุ้มพี่น้องเขาคุ้มให้พี่น้องในเบื้องหลายเลยพี่น้องนะครับเพราะว่าตอนนี้คือบรรยากาศสดๆนะครับ
เอาย่อย่
ที่สามารถเห็นทั่วโลกครับ
อย่อมายกรถบ่
เพราะมันแต่ ประเทศเราครับนี่
เออ
ย่ายย่ายถอนกันเอา
ช่องไทยอีสานไปทั่วโลก
นี่ถ้ายกเสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยครับพี่น้อง
โอ้ยผมบอก
อันนี้
อยากไปทั่วโลก
กันเนาะ
โอ้
ครับแต่ว่า
ย มันเต้นออกหมดเนาะ
บ้านอีสานเราไม่อยู่พี่น้อง
ผมบอกเขาดิแล้วเขาโยกเขาลงไปเอา
ทั่วโลก
เห็นเลยวะ
เอาแม่ไปแจกกันหนู
ขอบคุณนะที่ นะครับไป แชร์กัน อีสานเฮานี่เป็นกำลังใจนะครับใครทำนี่เป็นกำลังใจนะครับ
บ้าน
บางมองกับไปเท้าได้พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
มันเหรอ
ยอมรับเลยครับว่าเท้าครับพี่น้องเติมมันไปเป็น
เอาพร้อมกันจังได้หลาย
พันนะครับค่าอยู่ก็กินข้างมือไปนอนมันทั้งขาครับผม
ต้องแต่งแตก
กับเท้าครับพี่น้องครับ
หนึ่งสอง
ครับ ก็ได้เป็นพี่น้อง
เอ้
โอ้ยเขาบ่ถึงได้ป่ะนะ
ยเบิ่งอุ้ยอุ้ย
หายากครับถึงจะมาโอ้ยกจบก็ขึ้นจังหวะนี้สดตอนนี้ครับผม
เห็น
สดสดร้อนร้อนโลละ50 บาทนะครับ
โอ้ยหนักตรง
โอ้
ขึ้นไปเลยจังหวะนี้
วันนี้มึงยกบ้านกูแล้วมันแล้วมึงผู้ใหญ่อ่ะ
มันขึ้นไม่น้องมันนี่ป้าบ่เปิดเน็ตอาจจะบ่แห้งเลยพี่น้องเด้ออาจจะบ่ปานใดนะครับผมครับ
ยกพร้อมกันมันจังเข่าทั้งสอง
แล้วยกก่อน
เน็ตอาจจะบ่แห้งนะครับ
กูผู้น้อยน่ะ
อาจจะเป็น
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เบื่อจะน้อยนะครับพี่น้องเพราะว่า มันฟ้าปิดครับมันนี่ฝนตก
เบิ่งเป็น เข้าที่
นะครับ ขึ้นเลยครับ อินเทอร์เน็ตจะ
ไป
เอา
เป็นประมาณ
ระวัง
ตอนนี้พี่น้อง
ไป เอ้ยบัดนี้บ่ได้
โอ้ยผมก็ถึงคือเขาล่ะ บ่ลงมาลงมา
ครับผม
นี่รอนั่นล่ะ
ถึงอยู่สองคนเมียนครับถึงอยู่สองคนแล้วครับนี่
เออมาแล้ว
ต้องอยู่สันนี่แหละพี่น้องนี่
โอ้ย
บาทใดบาทนั่นนะครับ ไอ้นับหนึ่งบ่หอดหาดอกพี่น้องนะครับนี่ นับหนึ่งบ่หอดหาถึงอยู่สองคนนี่ดีครับพี่น้องนะครับ นี่ครับนี่สะดุ้งนี่ครับสะดุ้งนี่มันจะมาซ้อปากท่อนี่ครับนี่
เอาไปตรงย่ามกับเจ้ายกขึ้น <laughs> มันเต้นออกนะ
มันเป็นปากท่อนี่พี่น้องนี่นะครับ ครับ
เออนั่นเอาไปตรง
เดี๋ยวขอบคุณครับที่ FC ทุกท่านที่ผ่านกดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับโอ้ยกดกันมาเต็มเลย ต้องถามว่าอยู่ใส่อยู่สามเผ่านะครับเรื่องบ้าน
เอ๊ะ
กับมันได้รู้
สามเผ่าอำเภอเมืองครับ เอาขอบคุณครับที่กด
แล้วนี่เด้อ
ใจให้กดกระดิ่งให้
เอายกขึ้นเล
พี่น้องเลย
ย
พี่น้องเอ
ตรงไปยังมัน้โดด
ย พี่น้องเลยครับ จังหวะนี้ครับพี่น้อง
เอา
จะตรงไปย่ามันโดด
เอาอย่างนี้ก็ใหญ่
โดดหลายวันละนะ
คือทีมสามเผ่านี่คือทีมเดินสายอันตึกไปน้ำหนองบาดเพชรกระไรให้กันพี่น้องเนี่ย
อัน เตรียมไอเดียยิ้มมาได้ไหมคอยดู
ช่วงลงป่าบัตรละ100 200 300 400 500 คือทีมเป็นทีมเขาเจ้าครับทีมเขาเจ้ารับเหมานะครับ
ผู้ทางไม่น่ะนั่นแหละ ยิ้มมาได้
ไปซิบน้องโอ้ตัวนี้อุดที่ใส่น้องพี่อุดมันเกิดมาบ้านนี่บ่ พญอุดเขาบังรู้ว่าตาอุดเจ้า
มากินเปี้ยง
เออ นะครับผม ช่วงนี้มันก็ไอ้คนตกบางคนก็ไปคงไปทางบางคนก็ไปให้ไปหน้าครับช่วงนี้นะครับไปเบิ้งซองให้ไปหน้านะครับ
แดงเลยเจ้าตาเอา
เอา ครับผมยังครับผมนะครับแต่ช่วงนี้ก็
อุ้ย
โอ้มันสีกเลยไปเฮ็ดจังซั่นบ่
ผมจะถ่ายทอดสดไปประมาณอีกจัก
เอายาก่อน
ชั่วโมงหนึ่งนะครับพี่น้องชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดวิดีโอนะครับ
เราซีกมันย้ายสว่างด่างบ่มือนี่เราซีกสะดุ้งนี้น่ะ
มาได้สูบยาน่ะคนสูบยาแล้วสูบยากินยา
เดี๋ยวมันเจ้าหนีก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะก็จะวิดีโอพี่น้องไปเบิ้งนะครับ
ไปหาซื้ออ้อมทีมอยู่บนบ่ขายเท่านะ
เปิดว่าสิภาพบ้าน
ลอยไปเลยบอกใจกินเรา
เออเอาตรง
ครับผมครับพี่น้อง
โอ้ย
ยอดยอด ครับ
พูดถึก
เดี๋ยวพี่น้อง ยังไม่ช่วยผมครับ ครับนี่ คุณครับ
เป๊ะเอายางฟาดเป๊ะ
ยอด ฟางมันไปกับถือนะครับนะประตูนั้นนะครับถือครับ
เราห่างไปกับแทงที่หนึ่งอ่ะ
ย่าบ้านเต็มทาง เจ๊จอยเต็มถังแสดงว่าเจ๊จอยหลวงเข้าได้เนาะ
ก่อนเนาะครับผมทางผู้ทางสมบูรณ์ลาขอบคุณครับผม
อ้าวผู้ใดหลายแล้ว
ฝากแชร์กันไปครับนี่ครับ
เอาเต็มถังใหญ่กัน
แชร์กันไปนะครับ โลละ50 บาทแม่นครับแม่นครับผม
เต็ม
คุณสดครับ
โอ้
พี่น้องไง
ไปดัง
พี่น้องเบิ่งเอาครับ
มันด่างน้อย
ครับนับหนึ่ง
มันละ
นะครับ
จากว่าตัวน้อยเจ้าหัวผู้ใหญ่นี่นะ
คอยยกเชือกบาทได้จ้ะ FC คุณสวรรค์นั่นครับมาเด้อมาเด้อครับผมนะครับผม อันนี้ก็ เปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยนกันยกผู้ใดเมื่อก็จะค่อยเปลี่ยนกันไปนะครับนี่นะครับตอนนี้
ไอ้หมูนี่บอกว่าพ่อปลดปลดเราฝากกล้วยย่ำยัง
ที่นั่นนี้กำลังยกนะครับกำลังมัน
ใช่
เกิดนี่คือยี่ห้อครับนี่พี่น้องได้เบิ่งกันอยู่ประตูระบายน้ำสามเผ่านะครับนั่นนี้ครับนี่เสี้ยนลิงนะครับ
กับพ่อปลดออกก็เราตัวนี้
ยกยอแล้วก็มีจอย
ปลดออกไหมพ่อใหญ่เนี่ยพ่อใหญ่ปลดออก
เสียงหนิงดัง
แต่พ่อใหญ่ย่อนี่ละพ่อใหญ่สันอะไรประมาณนี้
สั่งยากเป็นไงสั่งยาก
ยากเนาะทีม
มันมาเข้า ลูกตายไปบ้าน
โอ้ครับผมโอ้แสดงความเสียใจไปนำเนาะครับ ยากเนาะครับเนาะ
มือส่วนน่ะผมเป็นจะเอาเด้เนี่ยมือเอาส่วนน่ะโอ้แย่แย่
เอา นี่ก็คือ ทีมที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัด
ต้องไว้
ทีมหนึ่งในพี่น้องนี่นะครับ
ว่าหาแม่มา
นี่ครับเป็นทีมที่ยกน้อย ยกสะดุ้งสองขาที่สามารถเห็นกันทั่วโลกนะครับ
ดึงอันนั้นไว้นะ ดึงกัน
เอามือหน่อยแล้วค่อยสวด
คือจังหวัดอุดรธานี นะครับ
แล้วค่อยสวด
ผมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่กับเบิ้งนะครับคลิปนี้นะครับผม
ยกยกยก
ค่อยยก
นะครับทางประมงทาง อบจ
เออ
นะครับ
ไปก็เราลูกคนส่วนใหญ่เด้
นายกอบจแล้วก็ ผู้ใดที่ชื่นชอบการทำมาหากินนะครับ ร่วมกันมาสนับสนุนนะครับ
ใช้ถังไว้
ทีมหาอยู่หากินนะครับทีมหนึ่งที่อยู่ทางจังหวัดอุดรธานีของผมนะครับ
แม่ลูก
นี่คือเป็นช่วง
เอาเสียงหลับล้าง
ปล่อยนะครับปล่อยหากินหายากครับอ่ะเปลี่ยนมือแล้วครับผมนี่
ไป
เปลี่ยนลงมาแล้วไหนย้อนลงมาแล้ว
จากเซียนหญิงเป็นเซียนย้อแล้ว
มา เอา
อ้าวได้ยอดจะเห็นยังไงเนี่ย
เป็นไหนสิสู่ เมียได้บ่เอาเอานี่เอา
เซียนมือ
มันคือว่าขึ้นคือจังงานนี้มาอะไรนะย้อน
นั่นนั่น มาได้พุ่นกันมาได้พุ่นกัน
เอานี่ครับนี่เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือครับ
โอ้ยน้อยๆดึงออกมาตั้ง
เอาทั้งหมดกับเปลี่ยนคือกัน
มาได้โยก
อ้าว มีเห็นเปลี่ยนนั่นบ่
ผู้เขามาขอบคุณพี่น้องเขามาไปเบิ่งเป็นพัน
โอ้ยรู้แต่เมื่อวาน
หาม
ผมดีใจหลายครับผม
นี้แล้วคุณพ่อแต่
หามเอารถลูกออกก่อนหาม
เกิดการมุ่งใจเนาะครับ
เป็นยัง
รถใหญ่เพิ่นจะแล่นมา
นะครับผมก็
หาหนึ่งก็รู้เรื่อง
พูดได้
บ่ได้ไล่สดกันด่วนแล้วนะครับ
รถใหญ่เพิ่นจะแล่นรถผู้การ เอายับเข้ามาข้างในก่อนลูก
บ่ได้สดกันด่วนแล้วนั่นเด้
อุ้ย อุ้ย
เอานายอแม่นบ่ได้นายอ เอานายอแม่นบ่ได้นายอสองตาเลยนายอ
ไอ้เรียขึ้นมาเมียมันกวนป่าเนี่ยพ่อใหญ่นี่เมีย
โอ้โห
วันเลย
พี่น้องเหมือนกัน โอ้ถึงนะครับนี่
ยิงจับหำก็ได้เนี่ย
สะดุ้งยังไงก็บ่ถึงเลยครับนี่
เออสองดากมาเล่น
มันถึงเด้พี่น้องมันถึงสะดุ้งนะ
เอาบ่เถือกบ่ไอแอด
บ่ขึ้นหมานมาได้ขึ้นหมาน
1 2 3 3 4ศอกนี่พี่น้อง
มันต้องมีขาตั้งแหม
ขาตั้งเอาไม่เข้าไปมันสั่นแล้ว
เออนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด
เนี่ยจังหวะเนี่ยหำเขาทาเอาแล้วบอก
้
ถ้าบ่มีขาตั้งยกบ่ได้เพราะว่า
เขาเฮ้ยเฮ้ยถ้าจังหวะเนี่ยเขาบอกย่อยกขึ้นแล้วเขายกเลย
บ่ขาตั้งมากกับ